สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สุภาเพื่อนๆมาดู แนะนำให้รู้จัก อะไรคะเนี่ย เพื่อนๆรู้จักหรือเปล่าคะ บัวหิมะค่ะ เป็นบัวหิมะที่เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ บัวหิมะ ลูกไอ มากค่ะ มันเหมือนกันมันมาก แต่ว่าไม่ใช่มันนะคะ มันเป็น รากบัวหิมะค่ะ เป็นสมุนไพร กินแบบทำได้หลายอย่างประโยชน์ของมันนะคะ ต้มจืดก็ได้ แล้วก็ ผัดก็ได้นะคะ ผัดก็ได้ ผัดกินก็ได้ แล้วก็เรากินดิบๆสดๆก็ได้ แช่ปอกเปลือกแล้วแช่เย็นๆ อันนี้สุกปอกเปลือกแช่เย็นๆแล้ว นี่ค่ะ ปอกแล้ว แล้วก็ เนื้อมันจะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล แก้เบาหวาน แก้ เลือดจาง มันมีประโยชน์หลายอย่างค่ะ ก็ สุก็ ไม่ได้รู้รายละเอียด แต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ไป search ดูใน Google ก็ได้นะคะ นี่สั่งสุสั่งมาลังหนึ่งค่ะ ลังหนึ่ง มันก็ สั่งมาหลายลังหลายๆคนมันก็จะได้ถูกหน่อย เนี่ยลังหนึ่งค่ะ ลังหนึ่ง ลังหนึ่ง360ลังละ360 บาทค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าสั่งรวมกันสั่งหลายๆคนมันก็จะได้ถูก มันจะมีทางส่วนมากจะเป็น ทางเมืองจีนเนาะ แต่นี่มันจะอยู่ทางเหนือของประเทศเราก็มีเนาะ แต่ว่ามันอยู่ทางเหนือทาง พวกแม่สอดทางเชียงรายอะไรทางเนาะนะ สุเคยสั่งเมื่อปีที่แล้วอะ พอได้รู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่แถวแม่สอดเขาซื้อมากิน ก็เลยลองมันเป็น ยาระบายด้วยนะคะ เป็นสมุนไพรพืชสมุนไพรชนิด เป็นแบบกินเข้าไปมันเป็นระบายได้ ระบาย แล้วก็ เวลาเราท้องอืดถ้ากินเข้าไปแล้วมันจะ ลมมันจะพูดตามภาษาชาวบ้านมันก็จะตดเนาะ <laughs> จะตดมันก็ระบายลมด้วย กิน เป็นยาระบายด้วย แล้วก็ บำรุง มันมีประโยชน์หลายอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งสุไม่รู้เนาะซื้อมาครั้งแรก ก็เห็นแช่เย็นๆมันอร่อย มันจะออกหวานๆนิดนึง กรอบเหมือนมันแก้วแต่มันจะหวาน มันจะหวานนะคะ เนื้อมันเป็นสีน้ำตาลกรอบหวาน หวาน แต่ว่า ไม่หวานมากหวานนิดๆแต่ว่า ทำกับข้าวก็ได้นะคะ เอาไปต้มจืดกับกระดูกหมู หรือก็ผัดก็ได้ค่ะ ผัดสุกก็กินได้นะคะเพื่อนๆ เป็นบัวหิมะชนิดหนึ่งเนาะเป็นสมุนไพร บำรุงเลือดของเราแล้วก็เป็นทำให้ระบบขับถ่ายดีนะคะ สุก็เลยสั่งมากิน ลูกใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ใหญ่เนี่ย เหมือนมันสำปะหลังเลยค่ะ ใหญ่มากเลย แล้วมาปอกเปลือกแล้วก็แช่ เก็บไว้นานนะคะ ใส่ในลังไว้งี้ไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้ไม่เสียค่ะ ลังหนึ่งเยอะมากเลย360เยอะมากค่ะ สุก็ไม่มีอะไรแล้วก็พาเพื่อนๆมาแนะนำให้รู้จัก พืชสมุนไพรชนิดหนึ่งบัวหิมะนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไป search ดูใน Google ได้นะคะ สรรพคุณมันมีเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าสุรู้เป็นบางอย่างเนาะอย่างนั้นก็เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะคะ คลิปนี้ก็ มาให้เพื่อนๆรู้จักแค่นี้เนี่ย ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ กรอบอร่อยเหมือนมันแก้วเลย สุจะปอกใส่ตู้เย็นเอาไว้ เวลาหิวก็มาหยิบกินแต่ว่า มันกรอบตลอดแต่มันไม่มีการเหี่ยวนะคะ มันกรอบตลอดเลย แช่เย็นแล้วยิ่งกรอบ ถ้าไม่แช่เย็นก็กรอบค่ะ แต่ถ้าเย็นแล้วมันจะกินง่ายหน่อย มันจะมีรสชาติออกหวานๆหน่อยๆกรอบอร่อย เพื่อนๆลองไป ซื้อมาทานดูนะคะบำรุงเขาบอกว่าแก้ โรคอะไรเนาะเกี่ยวกับเบาหวานด้วยนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากสวัสดีค่ะ